บทที่ สี่ร้อยหนึ่ง จี้จือคุณนั้นเอง เนื่องจากการโจมตีทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเขาจึงไม่สนใจที่จะใช้ทักษะเสริมวิญญาณใดๆถึงกระนั้นการโจมตีรอบทิศทางแปดแฉกก็ปล่อยการโจมตีด้วยหนามน้ำแข็งอันน่าสะพรึงกลัวในทันที ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสองร้อยเมตร อย่าลืมว่านี่คือทุ่งน้ำแข็งซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในโลกในปัจจุบัน ที่นี่ความสามารถของคุณลักษณะน้ำแข็งทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก จิตวิญญาณการต่อสู้ของหัวอีเฮานั้นเป็นน้ำแข็งขั้นสูงสุด ดังนั้นจึงสามารถจินตนาการถึงการเพิ่มขึ้นนี้ได้ หนามน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มีความยาวสามเมตรและมีรากหนาเท่ากับถังที่พุ่งออกมาเป็นคลื่น หนามน้ำแข็งที่น่าสะพรึงกลัวฉีกเต็นท์ที่อยู่รอบๆออกจากกันทันที แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะเปล่งประกายด้วยแสงนำทางแห่งวิญญาณก็ตาม ยังคงถูกส่งขึ้นไปในอากาศภายใต้แรงกระแทกที่รุนแรง ผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณบางคนที่มีการฝึกฝนที่อ่อนแอถูกเจาะโดยตรง และสภาพแวดล้อมของหัวอีห้าวก็ถูกกวาดล้างทั้งหมด มือซ้ายของหัวอีห้าวจับคอของหญิงสาวในชุดเกราะสีแดงทันที แต่ใครจะรู้ว่าร่างกายของหญิงสาวในชุดเกราะสีแดงจะสว่างขึ้นด้วยแสงสีทองอีกชั้นหนึ่ง โล่อยู่ยงคงกระพัน ในขณะนี้หัวอีเฮาต้องการสาปแช่งจริงๆเหตุผลที่เขาใช้การโจมตีทางวิญญาณกับคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง คือการทำให้เธอหมดสติก่อนที่คู่ต่อสู้จะตอบสนองและป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ยิงโล่ที่อยู่ยงคงกระพัน หรือบางสิ่งที่คล้ายกับโล่ที่อยู่คงกระพันสิ่งนี้ทนได้นานกว่าสิบวินาทีฉันจะมีโอกาสได้อย่างไร อย่างไรก็ตามโล่ที่อยู่ยงคงกระพันของคู่ต่อสู้ดูเหมือนจะถูกเปิดใช้งานทันที ที่วิญญาณของเขากระทบใส่เขาน่าจะมีแรงกระตุ้นที่แน่นกว่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเปิดตัวแล้วหัวอีห้าวก็ต้องดำเนินต่อไปแทนที่จะสูญเสียพลังวิญญาณของเขา โดยโจมตีหญิงชุดเกราะสีแดงต่อไปดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสง และจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาก็เปลี่ยนกลับไปเป็นดวงตาแห่งจิตวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว คราวนี้ภายใต้อิทธิพลของแกนวิญญาณจิตวิญญาณ หัวอีเฮาปลดปล่อยมันออกมาด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเป็นเพราะกลุ่มอ่อนแอ จุดอ่อนของกลุ่มแพร่กระจายไปยังบริเวณโดยรอบทันทีและแถบแสงสีแดงขนาดใหญ่ก็เริ่มปะทุรอบตัวพวกเขา เป็นการโจมตีด้วยไฟที่กลุ่มฟีนิกซ์ไฟทำได้ดีที่สุด หัวอีเฮาหรี่ตาลงและกำหมัดด้วยมือซ้ายทันทีตามด้วยเสียงคำรามที่รุนแรง บูมบูมเสียงคำรามหนาแน่นแผ่กระจายไปไกลเหนือทุ่งน้ำแข็งทางตอนเหนือสุดขั้ว และการระเบิดครั้งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ตำแหน่งของหัวอีห้าว และหญิงชุดเกราะสีแดงระเบิดออกไปด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง แสงสีแดงที่ลุกเป็นไฟถูกกลืนหายไปในทันทีชั่วครู่หนึ่งมันเหมือนกับพายุหิมะที่น่าสะพรึงกลัว และรุนแรงซึ่งเต็มไปด้วยพลังระเบิดอันทรงพลังที่อยู่ติดกับค่าย โดยมีเกล็ดน้ำแข็งปลิวว่อนและการระเบิดอันทรงพลัง ในเวลาเดียวกันดวงตาของฮัวอี่เฮ่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มและมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆจากด้านหลังเขา มันคือจักรพรรดิหิมะที่ฟื้นต้นกำเนิดและความทรงจำของเขา จักรพรรดิหิมะไม่ได้พูดอะไรเธอลอยอยู่ข้างหลังฮัวอี่เฮ่าอย่างเงียบๆยื่นมือออกไป คนหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้าและอีกคนหนึ่งชี้ไปที่พื้นการระเบิดที่รุนแรงเช่นนี้ไม่สามารถเข้าใกล้ฮัวอี่เฮ่าและหญิงชุดเกราะสีแดงได้ และผงน้ำแข็งที่โหมกระหน่ำในอากาศก็กลายเป็นพายุหิมะทันทีภายใต้การควบคุมอันทรงพลังของจักรพรรดิหิมะ จิตวิญญาณการต่อสู้ของฮัวอีเฮ่าเปลี่ยนกลับไป เป็นจักรพรรดิหยกน้ำแข็งสีแดงสีส้มสี่วงสีแดงอีกสองวงและแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดก็ส่องแสงเจิดจ้า การเต้นรำหิมะในอาณาจักรน้ำแข็ง ภายใต้การอุปถัมภ์ของจักรพรรดิหิมพลังสุดยอดของเขตแดนน้ำแข็งได้เปิดตัว ในเวลาเดียวกันหญ้าน้ำแข็งสีดำแปดแฉกก็โผล่ออกมาจากไหล่ของฮัวอีเฮ่า และวงกลมรัศมีสีน้ำเงินก็ถูกปล่อยออกมาด้านนอกซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นของน้ำแข็งขั้นสูงสุด ดินแดนน้ำแข็งเต้นรำหมีที่น่าสะพรึงกลัวสร้างความหายนะในทันทีครอบคลุมพื้นที่โดยรอบที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายพันเมตร และค่ายทหารเกือบทั้งหมดถูกปกคลุมแม้ว่าผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณจะทรงพลัง แต่พวกเขาสามารถรักษาวงเวทอุปกรณ์ป้องกันนำทางวิญญาณที่เชื่อมโยงไว้ได้ระยะหนึ่งเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นภายในอุปกรณ์การตรวจจับ การล็อกและการตรวจจับวิญญาณทั้งหมด ในเวลานี้ดูเหมือนว่าหญิงสาวในชุดเกราะสีแดงจะตื่นขึ้นมาแล้ว จู่ๆ เธอก็หันกลับมามองที่ฮัวอีเฮ่าซึ่งยังคงดูเหมือนหญิงชรา เมื่อเธอเห็นวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดกระพริบบนร่างกายของฮัวอีเฮ่าเธอก็อดไม่ได้ที่จะตะลึง นี่คือแหวนวิญญาณสีอะไรวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดวงสี่วงมีการกำหนดค่าสีที่ไม่เรียงลำดับเลย และอีกสามวงมีอายุหนึ่งแสนปีทั้งหมดนี่คือปรมาจารย์วิญญาณจริงๆเหรอ เธอตกตะลึงเมื่อเห็นฮัวอีเฮ่าและกำลังจะลงมืออย่างสุดกำลังของเขา ฮัวอีเฮ่าซึ่งใช้ที่กำบังของเขตแดนน้ำแข็งเพื่อจับเธอ ก็ตกตะลึงเช่นกันหลังจากเห็นเธอชั่วครู่หนึ่งการแสดงออกของเขาก็วิเศษมาก ส้มๆฮัวอีเฮ่าดูเหมือนจะมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอและเสียงของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยครู่หนึ่ง เขาไม่เคยคาดหวังว่าผู้บัญชาการกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราซึ่งมีไหวพริบอย่างมาก และทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนั้นแท้จริงแล้วคือจี้จือซึ่งเขาไม่ได้เจอมาหลายปี จี้จือดูกล้าหาญในชุดทหารและผิวคริสตัลอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอยังคงใสแจ๋ว ดวงตาโตที่สวยงามจ้องมองเขาด้วยความไม่เชื่อพวกเขาทั้งสองมองหน้ากันในทุ่งน้ำแข็ง ที่เต็มไปด้วยหิมะซึ่งเปรียบเสมือนแกนกลางของพายุทอร์นาโด แววตาของพวกเขาเกือบจะเหมือนกันทุกประการทั้งคู่ช่างน่าทึ่งมาก คุณเป็นใครจี้จือยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเมื่อได้ยินอีกฝ่ายเรียกชื่อของเขา แสงและเงากระพริบหัวอีเห้าปล่อยทักษะวิญญาณจำลองบนร่างกายของเขามองดูสีส้มด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าของเขา จี้จือยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพื่อปิดริมฝีปากสีแดงของเธอหัวอีเห้าไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคู่ต่อสู้คือเธอ แล้วเธอจินตนาการได้อย่างไรว่ามันจะนำความสูญเสียครั้งใหญ่มาสู่กลุ่มของเธอ ทำให้เธอต้องตะลึงและทุกวันนี้ตั้งกับดักเพื่อกำหนดเป้าหมายเขาหรือคู่ต่อสู้กลายเป็นหัวอีเห้า คุณคุณเป็นคุณได้ยังไงเป็นคุณได้อย่างไรน้ำเสียงของจี้จือเต็มไปด้วยความประหลาดใจและตกตะลึง หัวอีเห้ายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าไม่ใช่แค่ฉันเหรอ ในขณะนี้เสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิหิมะดังขึ้นรีบลงมือเถิดสนามปราบปรามของคู่ต่อสู้ ไม่สามารถทนต่อมันได้อีกต่อไปและพวกเขาจะมาในไม่ช้า ร่างกายของหัวอีเห้าสั่นเทาและเขามองที่จี้จือด้วยดวงตาที่ซับซ้อน และแสงของโล่ที่อยู่ยงคงกระพันบนออเรนจ์ก็ค่อยๆหายไป จี้จือมองดูหัวอีเห้าด้วยสายตาที่ซับซ้อนและถอนหายใจ ช่างไม่ยุติธรรมเลย โดยไม่ได้เปิดกรอบป้องกันอันที่สองบนร่างกายของเธอเธอหันกลับมาและโน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของหัวอีเห้า หัวอีเห้ากอดเอวของเธอโดยไม่รู้ตัวและครู่หนึ่งเขารู้สึกถึงส่วนผสมของอารมณ์ในใจ เขามีความรู้สึกเช่นนี้ต่อจี้จือในเวลานั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับตงเอ๋อยังไม่ได้รับการยอมรับ ในสายตาของเขาหวังตงเอ๋อยังคงเป็นหวังตงและผู้ชายเรียกได้ว่าจี้จือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาหลงรัก อย่างไรก็ตามตัวตนและภูมิหลังของคนทั้งสองควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง และรูปลักษณ์ของตงเอ๋อทำให้พวกเขาห่างไกลกันในที่สุด การเผชิญหน้าสองสามครั้งถัดใกล้แว้นแต่เร่งรีบหัวอีเห้ายังคงจำได้ชัดเจนว่าเมื่อเขาเข้าร่วมการแข่งขัน การต่อสู้วิญญาณของในเมืองหมิงตูจี้จือก็เสี่ยงที่จะส่งข้อความถึงเขา ในเวลานี้แม้ว่าจะเป็นจี้จือที่สวมชุดเกราะที่เขาอุ้มไว้ในอ้อมแขนของเขา แต่ในใจของเขามันสั่นไหวมากกว่ากลิ่นหอมอันอบอุ่นของหยกอันอ่อนโยน ส้มคุณ จับฉันไปเป็นตัวประกันฉันเป็นผู้บัญชาการของกองทัพนี้ พวกเขาไม่กล้าทำอะไรคุณจี้จือระงับอารมณ์แปรปรวนในใจและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม หัวอีเห้าเข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะรำลึกถึงอดีตเขาวางมือข้างหนึ่งไว้รอบเอวของจี้จือ และอีกมือก็บีบคอเธอเบาๆเขามองขึ้นไปบนฟ้าแล้วคำรามว่าทุกคนหยุดจอมพลของคุณเข้ามาแล้ว มือของฉัน เมื่อเห็นว่าหัวอีเห้าประสบความสำเร็จจักรพรรดิหิมะก็จ้องมองเขาด้วยท่าทางแปลกๆจากนั้นกลายเป็นกระแสแสง กลับคืนสู่ร่างกายของเขาและหายไปและเขตแดนน้ำแข็งเต้นรำหิมะที่อยู่โดยรอบก็ค่อยๆกระจายไปเช่นกัน การโจมตีนำทางวิญญาณของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟซึ่งเคยพยายามโจมตีเบื้องต้นมาก่อน จู่ๆก็ถูกเงียบลงด้วยเสียงตะโกนอันดังของฮัวอีเฮาที่เต็มไปด้วยความตกใจทางจิต เมื่อเขตแดนหายไปร่างสีแดงก็ค่อยๆปรากฏขึ้นรอบๆฮัวอีเฮายืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่เคร่งครัดในเวลานี้เขายังคงไม่เปลี่ยนกลับไปสู่รูปลักษณ์ดั้งเดิมของเขา เขายังคงใช้ทักษะเลียนแบบวิญญาณเพื่อเลียนแบบรูปลักษณ์ของหญิงชราก่อนหน้านี้ เขายืนอยู่ข้างหลังจี้จือและจับมือข้างหนึ่งไว้เอวของเธอมือข้างหนึ่งคว้าคอของเธอ ออร่าอันเยือกเย็นแผ่กระจายออกไปและด้วยความแข็งแกร่งทางจิตของเขา การจำลองออร่าที่แข็งแกร่งและสังหารไม่ได้ง่ายไปกว่านี้แล้ว ทุกคนที่อยู่ข้างนอกมองดูฮัวอีเฮาด้วยสายตาที่กระตือรือร้นร่างสีแดงที่ลุกเป็นไฟแวบวับไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว และจ้องมองเขาอย่างเย็นชาไม่ใช่วิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่ฮัวอีเฮาเลียนแบบใช่ไหม หญิงชราสองคนกำลังเผชิญหน้ากันฉากนี้ดูแปลกๆเล็กน้อยฮัวอีเฮาถูกรายล้อมไปด้วยผู้ทรงพลัง ของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟร่างกายเต็มไปด้วยความรู้สึกชาและคันที่เกิดจากการถูกล็อก ด้วยคำสั่งเดียวฮัวอีเฮาก็จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆในทันทีภายใต้ไฟของเครื่องมือวิญญาณอันทรงพลังมากมาย อย่างไรก็ตามฮัวอีเฮาไม่ได้กังวลเลยเมื่อเขายืนอยู่ที่นั่นและสีหน้าของเขาก็สงบมาก ปล่อยหัวหน้าไปหญิงชราที่อยู่อีกด้านหนึ่งพูดอย่างเย็นชา หญิงชราคนนี้เป็นผู้นำดั้งเดิมของกลุ่มฟีนิกซ์ไฟนับตั้งแต่การมาถึงของจี้จือเธอถูกย้ายจากตำแหน่งผู้นำไปยังรองผู้นำ ความแข็งแกร่งของเขายังคงสูงกว่าของหวังอี้เหิง และเขาเป็นหนึ่งในวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่เก่าแก่ที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทรา ระดับเก้าสิบสี่ชื่อของเขาคือฟีนิกซ์ไฟน่าเสียดายที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอไม่ใช่ฟีนิกซ์ไฟแต่เป็นดาบฟีนิกซ์ไฟ หลวนเฟิงชื่อนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังในอาณาจักรสุริยันจันทรา และมีชื่อเสียงพอๆกับเย่ซีสุย เดิมทีเมื่อจี้จือเข้ารับตำแหน่งกลุ่มผู้สอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟหลวนเฟิงไม่เห็นด้วยอย่างมาก เธอจะเชื่อใจเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ได้อย่างไรแต่เธอเป็นราชินี และสวีเทียนหรันได้ขอให้เธออยู่ในกลุ่มเป็นการส่วนตัว ผลประโยชน์ทั้งหมดยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและได้รับการเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากตำแหน่งของเธอแล้ว เธอจะยังคงเป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มต่อไป และบอกเธอว่าจี้จือเป็นเพียงชื่อเท่านั้นสิ่งนี้ทำให้หัวใจของหลวนเฟิงสงบลง อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปจี้จือได้นำกลุ่มทำการแสดงพิเศษซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสงครามครั้งนี้ และสั่งการให้กองทัพทั้งหมดใช้ทหารเหมือนเทพเจ้าเล่นกับสองอาณาจักรชิงหลัว และหลวนเฟิงค่อยๆมั่นใจจากการทำตัวเฉยๆในตอนแรก จนกระทั่งตอนนี้ได้ช่วยเหลือจี้จืออย่างสุดใจ ในการควบคุมกลุ่มนอกเหนือจากความชื่นชมต่อราชินีสาวคนนี้แล้วเธอยังรู้สึกเสน่หามากขึ้นอีกเล็กน้อย จี้จือยังเรียกเธอว่าย่าทุกวันสำหรับหลวนเฟิงที่ไม่เคยแต่งงานใครๆก็จินตนาการได้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร เมื่อมีหลานสาวเช่นนี้สอนทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือแห่งจิตวิญญาณให้เขา ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับจี้จือจึงซับซ้อนมากพวกเขาเป็นทั้งลูกน้องญาติและครู ในขณะนี้เมื่อเห็นจี้จือตกลงไปในมือของศัตรูแม้ว่าภายนอกเธอจะดูสงบแต่จริงๆแล้วเธอก็กังวลมาก เธอไม่สงสัยจี้จือก่อนการเปิดตัวครั้งนี้พวกเขาเชื่อมาโดยตลอดว่าเป้าหมายคือระดับเก้าวงแหวน และเขาอาจเป็นระดับเก้าสิบห้ามิฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องสร้างกับดักเช่นนี้ แม้ว่าจี้จือจะมีโล่ที่อยู่คงกระพันอยู่บนร่างกายของเขาแต่จริงๆแล้วโล่ที่อยู่ยงคงกระพันนั้นมีขีดจำกัด เมื่อต้องเผชิญกับการดำรงอยู่ในระดับเก้าสิบห้ามันไม่สามารถทนต่อการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์ หลีกทางให้หน่อยไม่งั้นฉันจะปล่อยให้เธอฝังไว้กับฉันเสียงของหัวอีเฮ้านั้นกระชับและทรงพลัง ภายใต้การควบคุมโดยเจตนาของเขาเสียงของเขาก็แหบแห้งและแก่ชรายากที่จะบอกเพศของเขา ปล่อยเธอไปหลวนเฟิงตะโกนด้วยความโกรธและก้าวไปข้างหน้าทันทีโดยมีแสงสีแดงอันร้อนแรงปรากฏอยู่ข้างหลังเขา ในความเป็นจริงแม้แต่ในอาณาจักรสุริยันจันทันผู้ที่สามารถเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณที่ทรงพลังได้อย่างแท้จริง ก็มีความสำเร็จสูงในศิลปะการต่อสู้เช่นหลวนเฟิงที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ฮัวอีเฮ่าหัวเราะเยาะถ้าคุณต้องการให้เธอตาย ก็ทำไปไม่อย่างนั้นก็หลีกทางให้ ขณะที่เขาพูดเขาก็จับมือที่เกาะคอของจี้จือไว้แล้วยกมันขึ้นราวกับว่าเขากำลังพยายาม ที่จะออกแรงจี้จือคร่ำครวญด้วยความร่วมมือด้วยสีหน้าเจ็บปวด หยุดหลวนเฟิงรู้สึกกังวลอย่างมากและไม่สามารถรักษาความสงบที่ชัดเจนของเขาได้อีกต่อไป แสงในดวงตาของเขาส่องประกายและในที่สุดเขาก็วางกับดักเพื่อหลอกให้บุคคลนี้ถูกหลอก แต่ในที่สุดเขาก็จับได้แข็งแกร่งเกินไปไม่เพียงแต่เขาเก่งเรื่องการล่องหนและการจำลองเท่านั้น แต่เขาก็มีคุณลักษณะน้ำแข็งอันทรงพลังเช่นกันเป็นไปได้ไหมว่าเขาคือจิตวิญญาณการต่อสู้แฝดในตำนาน หรือจะรวมเข้ากับคู่มือวิญญาณอันทรงพลัง หลวนเฟิงไม่สามารถตัดสินได้ชัดเจนในขณะนี้ แต่เธอรู้ดีว่าถ้าเธอปล่อยคนนี้ไปมันจะเหมือนกับการปล่อยเสือกลับไปที่ภูเขาคงเป็นเรื่องยากมากที่จะจับเขาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามถ้าคุณไม่ปล่อยมือจี้จือก็จะอยู่ในมือของคนคนนี้จี้จือไม่ได้เป็นเพียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดเท่านั้น แต่ยังเป็นราชินีแห่งอาณาจักรด้วยหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับความปลอดภัยของเธอไม่มีใครสามารถรับผิดชอบได้ ฮัวอีเฮ่าไม่สนใจว่าหลวนเฟิงคิดอย่างไรเขาถือส้มและเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆความเร็วของเขาไม่เร็ว แต่พลังจิตที่กดขี่ข่มเหงของเขาเริ่มปลดปล่อยพลังที่น่ากลัว เร็วที่สุดเท่าที่เขามีระดับการฝึกฝนเพียงสองระดับ ในเวลานั้นเขาทำให้กลุ่มวิญญาณอสูรในสถาบันสื่อไหลเค่อหวาดกลัว ด้วยการจำลองออร่าของจักรพรรดิน้ำแข็งหลายปีที่ผ่านมาการจำลองนี้ไม่มีที่ติเลย โลกอันหนาวเย็นรอบตัวเขาดูเหมือนจะผสมผสานเข้ากับเขาและรัศมีของสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวก็เบ่งบานในทันใด แรงกดดันอันแข็งแกร่งของสัตว์อสูรวิญญาณอายุแสนปี ทำให้ปรมาจารย์วิญญาณที่มีระดับพลังยุทธต่ำกว่าวงแหวนที่เจ็ดซีดลงในทันที และบางคนถึงกับซีเซียว เกือบจะปล่อยวิญญาณนำทางในมือของเขา ฮัวอีเฮาเดินไปหาหลวนเฟิงทีละก้าวจี้จือถูกยกขึ้นไปในอากาศโดยสมบูรณ์แล้ว ไม่มีใครสงสัยเลยว่าระดับ เก้าสิบห้า สามารถฆ่าผู้คนได้อย่างน้อยหลายสิบวิธีในทันที หลวนเฟิงกัดฟันและคำรามหลีกทางปล่อยเขาไป ทางหนึ่งเปิดออกอย่างช้าๆและหลวนเฟิงพูดอย่างเคร่งขรึมทำไมคุณถึงยอมปล่อยจอมพลไป แม้ว่าคนของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาฟีนิกิซีนไฟจะหลีกทางออกไปแต่โล่ป้องกันการเชื่อมโยงก็ไม่ได้เปิดออกหลวนเฟิงมีประสบการณ์มากและสั่งให้ผู้คนหลีกทางเพื่อลดเจตนาฆ่าของฮัวอีเฮาจากนั้นจึงเจรจาเงื่อนไข ฮัวอีเฮาพูดอย่างใจเย็นคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเจรจากับฉันหลังจากที่ฉันจากไป ฉันจะปล่อยเธอไปตามธรรมชาติ หลวนเฟิงพูดโดยไม่ยอมแพ้เฉพาะในกรณีที่คุณสาบานด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณเองเท่านั้น ที่ฉันสามารถไว้วางใจคุณได้มิฉะนั้นถ้าคุณจากไปแต่ทำร้ายผู้นำฉันยอมตายด้วยกันดีกว่า ฮัวอีเฮาตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าเอาล่ะฉันสาบานด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉัน ว่าฉันจะปล่อยตัวประกันหลังจากที่ฉันจากไป ไม่เช่นนั้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันจะพังทลายและจะไม่มีวันฟื้นคืนมาอีก แค่นั้นแหละ เขาจะทำร้ายจี้จือได้อย่างไรหลวนเฟิงให้คำสาบานและบังเอิญเขากำลังเดินลงไปตามทางลาด เมื่อเห็นข้อตกลงที่ตรงไปตรงมาของเขาหลวนเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดเขาก็โบกมือและสั่งให้ปรมาจารย์วิญญาณของเขายกการป้องกันร่วมกัน ฮัวอีเฮาเดินออกไปพร้อมกับจี้จืออย่างช้าๆในเวลานี้เขายังคงระมัดระวังอย่างมาก มีปรมาจารย์วิญญาณมากมายที่นี่ใครจะรู้ว่าพวกเขามีวิญญาณนำทางแปลกๆบ้างไหม สนามรบกวนทางจิตถูกเปิดขึ้นทำให้ร่างของเขาและจี้จือเบลอ และยังทำให้วิญญาณนำทางที่แต่เดิมล็อกอยู่บนเขาสูญเสียเอฟเฟกต์ล็อกไป ผิวของจี้จือยังคงบอบบางมากแม้ว่าเขาจะสัมผัสแค่คอของจี้จือในเวลานี้ แต่เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลที่ใสราวคริสตัลที่อาจแตกหักได้ด้วยการกระแทก นอกเหนือจากเสียงครวญครางที่อู้อี้ก่อนหน้านี้จี้จือไม่เคยพูดอะไรอีกเลย ในสายตาของกลุ่มเธอถูกฮัวอีเฮาควบคุมไว้และไม่สามารถพูดได้เลย ในที่สุดฮัวอีเฮาก็เดินออกจากวงกลมที่รายล้อมไปด้วยผู้คน หันกลับมาเผชิญหน้ากับหลวนเฟิงที่ติดตามเขาอยู่ข้างหลังเขาและค่อยๆถอยหลังออกไป ร่างของเขาค่อยๆกลืนหายไปในความมืดภายใต้อิทธิพลของวิญญาณจำลอง ท่านเป็นผู้แข็งแกร่งแห่งยุคเช่นกัน ฉันหวังว่าคุณจะรักษาคำพูด มิฉะนั้นคำสาบานของคุณจะกลายเป็นคำสาปอย่างแน่นอนหลวนเฟิงกล่าวอย่างเย็นชา ในระดับ เก้าสิบ เธอเชื่อในโชคชะตาเป็นอย่างมากและจะไม่สาบานง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ดังนั้นเมื่อหลายคนที่มีระดับ เก้าสิบ กำลังทำธุรกรรม หรือเรื่องอื่นๆการสบถจึงเป็นวิธีการสัญญาที่จริงจังและเป็นทางการที่สุด ด้วยคำปฏิญาณก่อนหน้านี้ของฮัวอีเฮาเธอเชื่อว่าอีกฝ่ายจะไม่กล้ากลับไปทำอีก เธอรู้ได้อย่างไรว่าฮัวอีเฮาไม่ใช่ระดับเก้าวงแหวนเลย เมื่อรวมเข้ากับความมืดฮัวอีเฮาถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม้ว่าเขาจะอยู่ในน้ำแข็งและหิมะแต่เสื้อผ้าบนหลังของเขาก็เปียกโชกแล้ว คืนนี้มันอันตรายเกินไปหากผู้นำของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟเมื่อตอนนี้ไม่ใช่จี้จือ เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถออกมามีชีวิตได้หรือไม่ ในเวลานั้นเขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจี้จือกำลังเตรียมเปิดใช้งานโล่ที่อยู่คงกระพันอันที่สอง ในกรณีนั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา เขาต้องป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ปล่อยโล่ที่อยู่ยงคงกระพันก่อนที่ดินแดนน้ำแข็งเต้นรำหิมะจะแยกย้ายกันไป หรือบทขยี้โล่ที่อยู่คงกระพันและทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงก่อนที่จะใช้มันเป็นอาวุธตัวประกัน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่ฮัวอีเฮาไม่แน่ใจเลยสถานการณ์ในคืนนี้มีอันตรายไม่น้อย ไปกว่าตอนที่เขาถูกรายล้อมไปด้วยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายสองคน และกลุ่มผู้สอนวิญญาณเนตรปีศาจในเมืองพระอาทิตย์หวังชิวเอ๋อเป็นผู้ช่วยชีวิตเขาในครั้งนั้น แต่คราวนี้เป็นออเรนโชคดีที่จี้จือไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตของเขา โดยไม่รู้ตัวปล่อยมือที่จับคอของจี้จือไว้ฮัวอีเฮาเพียงแค่จับเอวของเธอแล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว จี้จือไม่เคยพูดอะไรสักคำและปล่อยให้ฮัวอีเฮาพาเธอไปในขณะนี้เธอมีความรู้สึกผสมปนเปอยู่ในใจ หลังจากบินไปหลายสิบกิโลเมตรและทำการสแกนตรวจจับทางจิตอย่างครอบคลุม เพื่อยืนยันว่าไม่มีใครติดตามฮัวอีเฮาก็ร่อนลงบนพื้นและพบที่ที่อยู่ใต้ลมเพื่อหยุด ฉันขอโทษนะส้มฮัวอีเฮาปล่อยมือของเขารอบเอวของจี้จือแล้วถอนหายใจเบาๆ จู่ๆจี้จือก็หันกลับมากอดเอวของเขาแน่น และกดทั้งตัวของเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ฮัวอีเฮาอยู่ในอาการงุนงงลมหนาวกำลังกัดกินรอบตัวเขาเขาปล่อย